ผมก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกยางเหมือนมือ แต่เฒ่ามาบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ สี่อาทิตย์แล้วมาไหมครับมาไหม
กำลังความส่งออกกัน
เอกอะไรดิหาโมง พี่รอครับนี่พี่รอโอ้พัดให้พ่อมี
สองร้อย
อังเปาเท่าไหร่สองร้อยเหตุผลหยังคือสิกลับบ้าน
แม่ไม่ค่อยสำบายครับก็เลยอยากกลับ
อ๋อ อ๋อแม่บ่ค่อยสบายป่วยเนาะ
อ่า ทางบ้านก็เลยอยากให้กลับ
กลับยาวเลยวะ
ยาวเลย ยาวแบบจะมาไหม
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเฮาโคกใหญ่อินดี้และงานไต้หวันพามวล เห็นงานคือเราครับมาอาทิตย์ อยู่หนางานคือเรา อยู่กับหัวหน้าอบ หัวหน้าอบคนเดิม หนาวอยู่ครับยังมาเช้าหนาวอยู่ วันนี้ที่พาชมบรรยากาศการทำงาน วันอาทิตย์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะครับ ไปเดี๋ยวชาชมบรรยากาศครับ มาเบิ่งการทำงานของทีมงานเขาครับ เฮโร่มานี่ วันอาทิตย์ หายไปไหนเนาะคน โอ้กระเทิงเลย ไปไหนไปไหนอ่ะ ไปไหนไปไหนเมื่อยวะ ไปไหนไปไหนเมื่อยวะ
อะไรไม่รู้เพิ่มการลงรู้
ฮะ เป็นความสะอาด
อะไรอยู่ผมปันไหน เออมาแล้วก็อดเอา
ฮะ
เออมาแล้วก็อดเอา
มาไหนกี่มือหรอสามอาทิตย์หรอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลูกของลูกที่หลานของหลานจะมาด้วยจะมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลูกของลูกที่หลานของหลานจะมาด้วยจะมา
เป็นอะไร เฮ้ยหัวเจ็บใจ
มามัน อยู่น้ำตาล มาเลยมาเลย ยอมยอม
พี่น้องพี่น้อง โอ้ตัดอย่างเดียวอะ ที่เขาในระว่างเที่ยงแล้วมั้งมาเนี่ย เดี๋ยวความสะอาดครับ ว่าที่ต้องเทความสะอาด เป็นโอไง เดี๋ยวพาเบิ้งพิยุทธครับ ย่างเลยครับพิยุทธ มาแล้วครับมาหาพิยุทธแล้ว เขาจะซื้อยังไงได้เห็นงานมาเลย
อ่ะ เมื่อย
คิดจะ
เมื่อย
คิดจะไหนจุดจีนอยู่สองมือ
โอ้ขาดแห้ง
โอ้ หยุดน้อยพอเนาะสองมือเอง
อังเปาเอาไว้ได้ครับอังเปาได้สองร้อย
อังเปาเท่าไหร่สองร้อย
สองร้อย เปาได้สองร้อย
อังเปาเท่าไหร่สองร้อย
สองร้อย โรงงานอื่นเนี่ยเป็นหมื่นนะ
ถือเบียร์พอเมา
เออ ซื้อเบียร์กับเบิดแล้ว
กลับบ้านเมื่อได้ได้ยินข่าวว่าที่กลับบ้านหมด
โอ้ยท่านได้ได้มืออยู่ครับผม
เนาะ ยังไม่ได้บอกเนาะ แย่เยอะเลย
ลามลามกับท่านได้แจ้งอยู่
เออแย่เยอะจังสิ
เออ เห็นแต่งานแต่งานโรงงานเนี่ย
เอาล่ะได้เงินเนาะ
อ่าไม่มีวันหยุดครับโรงงานนี่
เฮ็ดเสมอครับบ่ได้หยุดหรอก โอ้หลายนี่เครื่องเรา เมื่อยหยางเรานั่งเหมือนมือเนาะ แต่ก็เมื่อยอยู่ครับย่างไปย่างมา เบิ่งคอมหลายจนสายตาเสียครับ
เออ
แสบหมดแล้ว กินเลี้ยงเด็กเขาให้เงินเราบ่
ยังครับยัง
ย่างอีก
อ่า แต่ยังบาทโม่รู้เรื่อง
โหหลายพันอยู่มั้ง พอได้เมาอยู่
อ่า
เหตุผลหยังคือสิกลับบ้าน
แม่ไม่ค่อยสำบายครับก็เลยอยากกลับเอ่อ
อ๋อ อ๋อแม่บ่ค่อยสบายป่วยเนาะ
อ่า ทางบ้านก็เลยอยากให้กลับ
เออ กลับยาวเลยวะ
ยาวเลย
เออ
ยาวมาจากมาใหม่
เรามาชมพี่แดงครับขับรถ สมอ ครับกับผมครับคนละเทือพัดกัน ผมก็เฮ็ดงานนี่แหละครับรถเนี่ย พวกดิบแน่รถสมเหมาแน่เขาเห็นสมเหมา บ้านเท่ากับรถตักเนี่ย บ่ได้หยุดบ่ได้ หยุดทีเดียวหยุดจีนสองมือ ทำโอยาวไป เอ้ลีลา <laughs> คนหลายครับ นี่ครับนำเล่นโทรศัพท์นำโอ้สบายมันอย่างโปรพันทานมา ถ้าผู้ใดอยากมาก็ต้องหาโรงงานดีๆครับที่มีโอ บ่มีโอก็อยู่ยากครับซุมื้อนี้ รายจ่ายหลาย คลิปนี้ก็ขอทำนี่แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน ช่องของเขานะครับ สวัสดีครับ